สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้เราก็ทำอะไรมุกตา
ล้างห้องน้
ฮะ
ล้างห้อง
อะไรนะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดผ้าใบนะครับผม หลังจากที่เราไปใช้งานเนาะนะครับผม ไปคลุมดินคลุมทรายก็ต้องขอบคุณป้าจุงเด้อนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่อนุญาตให้ใช้ผ้าใบนะครับผม ที่ป้าจุงนะครับผม ได้ซื้อให้เนาะนะครับผม ไปใช้คลุมปูนเนาะนะครับผม ที่โครงการของ FC ท่านหนึ่งเนาะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณป้าจุงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก ตอนนี้เรากำลังล้างผ้าใบนะครับผม ขัดผ้าใบอยู่นะครับผม ทำความสะอาดเนาะนะครับผม แล้วก็เพื่อมาใช้ประโยชน์นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวดีๆจะเอามาแอ้มตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเอามาอยู่ตรงนี้เนาะครับผม ทำเป็นห้องนะครับผม แล้วก็ยังเหลืออีกอันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะเอามาแล้วนะครับ เพราะว่าก็อันปกเหล็กซื่อๆเนาะนะครับ เพราะว่าเหล็กตัวนั้นก็จะได้ใช้อยู่ อะไร นะ นะครับ ประตูเราก็ยังไม่ทำเนาะนะครับ เอาไว้จังซี่ก็ก่อน เป็นประตูโดเรมอนเนี่ย <laughs> นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรออะไรอีกหลายๆอย่างเนาะนะครับผม นะ ที่แรกเราว่าจะติดประตูตรงนี้นะครับ ทำทางเข้าทางนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเอาไว้ซะก่อนนะครับผม <coughs> ตอนนี้มุกตาก็เล่นน้ำ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดต่อนะครับผม FC ขากล้องไปใช้วะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหาขากล้องก่อนนะครับผม ไม่ใช่หรอก ตอนนี้เราก็เปิดคอนเสิร์ตเนสกาแฟอยู่นะครับผม <laughs> นะครับ อันนี้บ่แม่นปล่องไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นโต๊ะนะครับผม เราก็เอาวัสดุจากวัสดุเหลือใช้เนาะนะครับ มาประกอบกันนะครับผม <laughs> โอ้ ประกอบยากเลยเด้อนะครับผม เอาเศษอันเล็กเศษน้อยมาประกอบกันให้มันเป็นอันชิ้นนี่ บ่ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นเขาฤาษีเนาะนะครับ อันนี้ก็อันไฟไล่ยุงเขาก็เอามาเป็นไฟประดับเนาะนะครับ โอ้ ยามคืนสวยงามมากเลยนะครับผม FC นะครับ สำหรับผ้าม่านนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผม FC จากเยอรมันด้วยเนาะนะครับ ผ้าม่านสวยๆนะครับผม เราเอามาปิดห้องน้ำตรงนั้น นะครับ เราไม่มีตังค์ซื้อนะครับผม FC เราก็เอาของเดิมที่เรามีมาใช้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับผม ก็มาประดับประดาให้มันสวยงามนะครับ สำหรับห้องน้ำของเรานะครับผม นี่เลยนะครับผม แต่ว่ามันก็ขาดอย่างหลายอย่างอยู่เนาะ ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ นะครับ นะครับผม สำหรับเตียงนอนเรา เราก็ว่าจะก่ออิฐเอานะครับผม แต่เราก็ไม่มีงบเนาะ ยังไม่มีงบนะครับผม เดี๋ยวหาเงินได้ก่อน ขายก๋วยเตี๋ยวได้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพาเน็ตกาแฟนะครับผม ไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่รถซาเล้งก๋วยเตี๋ยวพู้นแหละ <laughs> นะครับ ก็เหลืออีกหลายอย่างนะครับผมที่เราต้องทำให้มันสวยเนาะนะครับ แต่มันยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จเนาะนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเราก็คงไม่ได้หนีจากนี้ง่ายหรอกเนาะนะครับ เพิ่นเปิดคอนเสิร์ตอยู่เนาะ โอ้ย เดี๋ยวผ่อนเสียงลงกัน คักว่า นะครับผม ตอนนี้เราก็ดูคอนเสิร์ตเน็ตกาแฟไปด้วยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็ดูคอนเสิร์ตเน็ตกาแฟไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับผม FC เนาะ นะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับผม วงดนตรีนะครับผม เพราะๆนะครับผม หลายๆวงเลยเนาะนะครับผม ดีเดย์ก็ดูเป็นประจำนะครับผม แล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอบคุณเน็ตกาแฟนะครับผมที่สร้างเสียงเพลงเนาะนะครับ ให้เราได้ฟังกันเนาะ สนุกสนานกันนะครับผม ลืมขากล้อง ไหนลูก เดี๋ยวพ่อเติมน้ำให้ เดี๋ยวพ่อเติมน้ำให้ ตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่ง เอ้า
ลื่นอ่ะ
ลื่นเหรอลูก
ใช่ นี่เจ็บตูดแล้ว
เจ็บตูดแล้ว
เจ็บ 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 ว้า ว้า
เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำให้
หนึ่ง สอง สอง สาม
โอ้โห เดี๋ยวหัวแตกนะ
เย็น เย็นมาก อีกหน่อย เนี่ย ใส่น้ำเองใส่เอง เป็นเองนะ เป็นยังไง
ตอนนี้ก็ไปเติมน้ำอยู่นะครับผม FC เนาะ นะครับ
แม่พ่อไปแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว
ไหนเต็มยัง
เต็มไม่เต็มเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เต็มเลย
ยังไม่เต็ม
ตุ่ม
เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราเหลือปูนอยู่เท่านี้เนาะ นะครับกับบุรุวาสีได้ยังแน่เนาะนะครับแต่เราจะทำที่วางนี้นะครับผมก่อน แล้วก็เอาอิฐเก่านะครับผมที่เราทุบออกเนาะ นะครับมาใช้ แทนหินนะครับผม แทนหินเราจะได้ไม่เปลืองปูนเนาะเพราะว่าปูนเราเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมตัวนี้ นะครับ
ได้เต็มแล้ว
มันกับบ่พอเนาะ นะครับ
พ่อแม่เต็มแล้ว
มันยังไม่พอเดี๋ยวอันนี้เราก็จะติดไฟตรงนี้นะครับ
พ่อ
ครับ
ได้เต็มแล้ว
อันนี้เราก็ใช้ตรงช่องนี้นะครับผมพลังแสงอาทิตย์เนาะ นะครับ
ก็เติมน้ำมัน
เห็นปะมันจะมีช่อง หน่อยๆเนี่ยออกมาแล้วก็รับแสงอาทิตย์จากตรงนี้นะครับผม เต็มแล้วลูก
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ปิดแล้ว ตรงนี้เอา ไหลน้ำไม่ไหลนู้น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับผมจะได้รีบทำงานเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปนะครับชมโฆษณาให้ช่อง น้องมุกตาพาเพลินนะครับผมสวัสดีครับ
ตักบา